พี่ว่าเขาก็เหมาะสมกันดีอยู่แล้วนะ ต่ำตมทั้งคู่อ่ะ เหมือนผีเน่ากับโลงผุ
นี่แกว่าฉันเหรอนี่ต้องโดนสักทีแล้วมั้ง
มาดิ
น้ำส้มเนี่ยมันจืดใช่ไหม งั้นก็ไม่ต้องกินดีกว่า อย่าก้าว
เอ้า น้ำแข็งใกล้หมดแล้วอ่ะก้าวเดี๋ยวอิ่มขอตัวไปเอาน้ำแข็งก่อนนะ เดี๋ยวมานะ
ได้สิ
ที่รัก
ค่ะ
เมื่อไหร่เราจะมีตังค์ซื้อรถเนี่ย
ซื้อบ้านก่อนเนาะ
ไปไหนมาไหนก็ต้องเรียกแกร็บตลอดเลย
เอาน่าเดี๋ยวซื้อบ้านเสร็จอะซื้อรถได้เลย
อืมครับแล้วนี่บ้านที่เราจะมาดูกันหลังไหนอะครับที่รัก ที่รักนัดเซลล์ไว้หรือยัง
นัดไว้แล้วเซลล์เขาให้ไปรอที่บ้านเลย
อ๋อจ้ะ
อืม
แล้วร้อนไหมอะที่รัก
ร้อน
งั้นเดี๋ยวเราหาอะไรเย็นๆกินกันไหม
มีเหรอ
อืม เฮ้ยนั่นไงมีร้านน้ำด้วยไปกินกันไหม
ไปสิ
สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
ที่รักเอาน้ำอะไรจ๊ะ
เอาน้ำส้มปั่น
เอาน้ำส้มปั่นครับ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
ที่รักรอแป๊บนึงนะ
ค่ะ
ก้าวน้ำแข็งมาแล้ว
เสร็จแล้วยิม
นี่ค่ะ
ที่รัก น้ำปั่นร้านเนี้ยมันน่าจะจืดหน่อยนะ ที่เราจะทานได้ไหมอ่ะ
ได้สิทำไมอ่ะ
พิม รู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอ
ก็แค่คนเคยรู้จักอ่ะ แต่ถ้าเลือกได้อ่ะ อิ่มก็ไม่อยากรู้จัก
ไม่ได้อยากรู้จักหรอ งั้นผมขอน้ำอีกสักแก้วได้ปะ น้ำใต้ศอกอ่ะมีปะ
นี่แฟนเก่าที่รักเหรอคะ ตายละ ทำไมตาต่ำจัง อ๋อ รู้ละ ก็ตัวเล็กขนาดเนี้ย ก็ต้องมองต่ำเอาไว้ก่อนนะ ไม่งั้นมองไม่เห็นหรอก นี่ โชคดีของที่รักแล้วนะ ที่ได้มาเจอเซนน่ะ ดูซิ perfect ขนาดนี้ ดีกว่าทุกอย่างตั้งแต่หัวจรดเท้า หน้าที่การงานและก็การเงิน
นั่นน่ะสิ ถ้าผมยังฝืนคบอยู่ คงไม่มีโอกาสได้เจอที่รัก ไม่งั้นผมคงต้องมาขายน้ำปั่นร้อนๆแบบเนี้ย โอ้ย ผมทนไม่ไหวหรอก กระจอกแล้วยังจนอีก เฮ้ย พิการซ้ำซ้อนว่ะ นี่พ่อค้า จะหาแฟนทั้งทีอ่ะ หาให้มันได้แบบผมนี่ มันถึงจะคุ้มกับชีวิตที่เกิดมา เข้าใจไหม
ไม่เป็นไรนะอิม คำที่พวกเขาพูดมา มีแค่เปลือก ต้องไปสนใจหรอกอิ่ม พี่ว่าเขาก็เหมาะสมกันดีอยู่แล้วนะ ต่ำตมทั้งคู่อ่ะ เหมือนผีเน่ากับโลงผุ
นี่แกว่าฉันเหรอ นี่ต้องโดนสักทีแล้วมั้ง
มาดิ ได้รู้นักมวยเป็นไง มาดิ
เฮ้ย นักมวยเหรอ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ที่รัก น้ำส้มเนี่ย มันจืดใช่ไหมงั้นก็ไม่ต้องกินดีกว่า
นี่คุณ
อย่าก้าว ทำไม
อิ่มขอ อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือเลยมันไม่คุ้มหรอก
ไปกันเถอะที่รัก เราไปดูบ้านกันดีกว่า อยู่ตรงนี้ไปก็เหม็นผลไม้เน่า
นั่นน่ะสิที่รัก เราไปกันดีกว่า นี่เพื่อนตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเหนียวไปหมด
ช่างเขาเถอะ ไปช่วยกันเก็บร้านเถอะ
อิ่มก็ไม่น่าไปใจดีขนาดนั้นเลย คนแบบเนี้ยอยู่ในสังคมไม่ได้หรอก
อิ่มถึงทนไม่ได้ไง วันๆไม่ทำมาหากินได้แต่ขอตังค์อิ่ม เวลามีปัญหา อิ่มก็แก้ปัญหาอยู่คนเดียว เลิกได้ก็ถือว่าเป็นบุญของอิ่มแล้วแหละ
อืม ช่วยกันเก็บร้านเถอะ
ที่รัก เอาหลังนี้ไหมใหญ่ดี
โอ้ย มันใหญ่ไปอ่ะเซนขี้เกียจทำความสะอาด
ที่รักก็จ้างแม่บ้านสิ ไม่เห็นจะยากเลย
มันเปลือง เอาหลังเล็กๆลงมาหน่อยดีกว่าเนาะ
ก็ได้ งั้นเอาหลังนี้นะที่รัก หลังเล็กสุดแล้ว
อ้าว นี่เล็กแล้วเหรอ
โห เล็กกว่านี้ก็ทาวน์เฮาส์แล้ว เสียชื่อที่รักหมด
อืมก็ได้ เดี๋ยวลองยื่นกู้ดู แต่เท่อะก็ต้องเริ่มทำงานบ้างนะ ถ้าให้เซ็นผ่อนคนเดียวบ้านทั้งหลังเลยอะหนักอยู่นะ
นี่ไง ก็กำลังหางานทำอยู่ อดทนหน่อยนะ
จริงนะ
สวัสดีครับ
อ่ะมาแล้ว
ไม่ทราบว่าสนใจหลังไหนเหรอครับ
หลังนี้เล็กสุดแล้วใช่ไหมคะ ขอเข้าไปดูในบ้านหน่อย
ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับหลังนี้เราขายไปแล้วครับ
ฮะจริงเหรอครับ
อืม
ใช่ครับคุณลูกค้ามาช้าไปนิดเดียวเองครับผม อ่ะนั่นไงครับคุณลูกค้าเจ้าของบ้าน
อ๋อ
เขาเดินมาตรวจบ้านพอดีเลยครับ งั้นลูกค้าลองดูหลังใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงไหมครับว่างอยู่พอดีเลยครับ
แล้วหลังนี้เท่าไหร่คะ
หลังนี้100ตารางวาอยู่ที่8ล้านบาทครับ
อืมงั้นยังไม่เป็นไรดีกว่าค่ะอืมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ลองเข้าไปเดินชมดูก่อนได้นะครับ
อืมไม่ดีกว่าค่ะ อืมที่รักเขาผ่อนคนเดียวไม่ไหวหรอกบ้านตั้งใหญ่ขนาดเนี้ยเราอยู่คอนโดกันไปก่อนเนาะ
เพื่ออะไร
ก็เห็นว่าอวดรวยนึกว่ามีปัญญา
มันจะหยามเกินไปแล้วนะเว้ย
ใช่อย่างเงี้ยต้องโดนตบสั่งสอน
ก็เข้ามาสิ ฉันจะได้แจ้งตำรวจทีเดียวเลย ทำลายข้าวของ แล้วก็ทำลายร่างกาย ค่าปรับคงเยอะน่าดู เดี๋ยวจะไม่เหลือเงินไว้ผ่อนนู่นผ่อนนี่นะ
ที่รัก เอาไงดีอะ
กลับ
ไว้ก่อนเถอะ
เอาคุณลูกค้าครับ
ไม่สนใจเขาเลย ดูบ้านดีกว่า
คุณลูกค้าครับเราเข้าไปตรวจบ้านกันเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เชิญครับ